สวัสดีวันเสาร์ครับคุณผู้ชม สวัสดีสเตชั่นวันนี้เราจะพาไปพบกับคู่รักคู่ฮาแจ้งและแจ๊ส ชวนชื่น
Zile zile, zile zile eu alerg, iar mile mile, mile mile pe Maidan.
ก้านดำแล้วก็แบบหน้าก็เป็นสิวแล้วก็แบบ
รายละเอียดไม่ต้องเยอะก็ได้ จริงนะบอกตรงนะไม่อยากไปรายการออกคู่กันเพราะเรื่องแบบนี้
และสี่เชฟมากกล้า จากรายการ Top Chef Thailand ที่จะต้องเวียนหัวกับความปวดของพ่อครัวสุดกวนกอล์ฟเบญจพลและปั๋ง ประกาศิต
คือพูดตรงๆ ดีเลวอย่างนี้เลยใช่ไหม
ไม่ฮะดีกับ
โอ้ย สวัสดีครับเฮีย
ตอนนี้ขอเชิญพบกับพิธีกรที่อิ่มเอมไปด้วยความน่ารักแหม่มสุริวิภาและแบม-ปีติภัทร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับสู่รายการ
สวัสดีสเตชั่น เป็นอีกหนึ่งวันที่บอกเลยนะฮะว่าสนุกอย่างแน่นอน เพราะว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ยเป็นคู่รักคู่หนึ่งของวงการบันเทิงนะฮะที่เราเชิญมาเริ่มต้นเนี่ยเป็นเพื่อนกันเลยนะฮะและสุดท้ายก็มาเป็นคู่รักกัน
ฝ่ายผู้ชายเจ๊เห็นมันมาตั้งแต่เด็กนะ มันมาครบรสจริง ๆ นะ เมื่อก่อนเนี้ยทุกคนจะมองเขาว่าเขาเป็นเด็กที่ไม่เอาไหน ไม่ตั้งใจเรียนอารมณ์ร้อนขี้เมาใช้เงินฟุ่มเฟือย
โอ้โห ขนาดนั้นเลยฮะ
อย่าให้เจ๊ต้องพูดบรรยายในเรื่องของเขามากเลยเจ๊เจ็บคอ
ไปพบเลยไหมฮะ
อ้าวพบกับเจ๊แจงค่ะ เจ๊แจงค่ะ
เย้
ออกมาเถอะเจ๊
มาไหมอ่ะ
ตีไปเชิญตีไปเชิญ
มาแล้วนี่ไงมาแล้วมาแล้ว
ผมขอตินิดหนึ่งฮะ
ค่ะ
ไอ้พูดลำนำถ้าพูดขนาดนั้นแขกรับเชิญคนไหนเขาจะกล้าออกครับผม
ฉันน่ะเยินยอแกอยู่แต่ว่าเอาเยินก่อนยอเดี๋ยวมาทีหลัง
อ๋อ
มา
โอเคมา
มา
ครับผม
เจ๊แจง โอ้ยโอ้ย เชิญค่ะ เชิญค่ะ เดี๋ยว ขอเยินยอเรื่องชุดก่อนได้ไหม มา อันนี้สไตล์อะไรสไตล์ เขาเรียกว่าสไตล์
Black Comme des Garçons ครับ
โอ้โห black จริงไหมคะแจงคะ
ถอดออกมาเลย
ทำไม
ชอบขโมยมาใส่
เอ้า ของพี่เหรอฮะ
ใช่
กระโปรงของเมีย
ครับ
สร้อยกระเป๋าห้อยคอ
ของเมีย
ชาแนลวินเทจอันนั้นของเมีย
ครับผม
แล้วมีอะไรเป็นของตัวบ้าง
อ๋อก็ถ้าสมมุติว่าวันนี้ทะเลาะกับเมียก็ถ้าเมียเอาของคืนก็จะเหลือแค่เสื้อท่อนบน ถุงเท้ากับรองเท้า แพ้อะไรกันแพ้อะไร
ก่อนที่เธอจะเจอแจงอ่ะชีวิตเธอก็เละเทะไม่ใช่เล่นนะวุ่นวายเหมือนกันนะ
เละเทะครับ
กว่าจะมาเป็นผู้เป็นคน
เละเทะฮะครับผมก็จริง ๆ แล้วว่าผมเนี่ย แม่ผมเป็นคนที่ผมปล่อยชีวิต ไปกับความสุข อยากทำอะไรทำอยากอยู่แบบไหนอยู่ อยากซื้ออะไรซื้อ เงินทองไม่ต้องเก็บตายไปไม่ได้ใช้ คิดอยู่แค่นี้ ผมก็สัมภเรเทเมาด้วยเที่ยวกับเพื่อนไปเต็มที่กินนู่นเลี้ยงเพื่อนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อความสุขของตัวเอง ผมใช้ความสุขวันต่อวันสมมติวันนี้ผมมีความสุขแล้วเพื่อให้พรุ่งนี้ได้ทำงาน
แล้วพอเจอแจงเป็นไง
มันมีหลายอย่างนะพี่หวังทำตัวเป็นหวังดีเพื่อกดขี่สามี แบบนี้ก็มีกับบางคนปากร้ายแต่หวังดีจริงๆแบบนี้ก็มีอะไร
อะไรนี่แบบไหน
แต่ที่เราได้นี่คือ
แบบแรก อะไรเมื่อกี้ที่พูดมาอีฮื้อนี่คืออะไร อีฮื้อนี่คือ
แต่เขาเป็นเพื่อนกันมาก่อนทั้งคู่เป็นเพื่อนกันมาก่อนเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เมื่อไหร่แจง
จริงๆ แจ๊ดอะเขาจีบญาติแจงที่แบบเป็นแบบเด็กๆเลยอะพี่หนุ่มประมาณแบบป .4 ป .5 ที่รู้จักกันอะแล้วหลังจากแบบจบม.1 ก็แยกย้ายไม่ได้เจอกันอีกเลย
แล้วมาเจอกันอีกที
กลับมาเจอกันอีกที แจ๊ดไปถ่ายละครแล้วจังไปเจอแจ๊ดในกองแล้วก็ขอไลน์อะไรอย่างเงี้ยขอไลน์เพื่อคุยกันเป็นเพื่อนนะเราไม่ได้
ตอนนั้นแจงเขามีผัวเป็นช่างไฟ ช่างไฟของถ่าย
แหมหลงเสน่ห์กูตั้งแต่ตอนนั้นแหละมึงอะ
ดีว่าแบบ
เห็นแฟนเราวันแรกเป็นยังไง
เป็นลูกอะมาเป็นลูกทุกอย่างมาเป็นลูก
เป็นลูก
เขายังสาวอะนะเขายังสาวอะ
ในวันนั้น
คิดดูขนาดเราเป็นเพื่อนยังต้องมองนมคิดดู แต่ไม่ได้คิดอะไรแต่ไม่ได้คิดอะไร
ไม่ได้คิดอะไร
ไม่คิดอะไร
สวยไหมสวยไหม
สวยยังสวย
ฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้างเป็นไงฮะเจอวันแรก
โอ้ยช็อกเลยค่ะพอเจออีกทีแบบผวาเลยอะพี่
เหมือนกูเป็นเอเลี่ยนเป็นอะไร
แบบพี่ก้านดำแล้วก็แบบหน้าก็เป็นสิวแล้วก็แบบ
รายละเอียดไม่ต้องเยอะก็ได้
แล้วเราก็ตกใจว่าเฮ้ยเนี่ยเหรอ Jazz Chuanchuen ทำไมมึงสภาพแบบเนี้ย น่ากลัวมากอะ อะไรอย่างเงี้ยแล้วนางก็
จริงนะบอกตรงนะไม่อยากไปรายการออกคู่กันเพราะเรื่องแบบนี้
ขยายความเก่ง
เราก็ขยันปัดอีนี่ก็ขยันรับเพื่อจะมาพูดอะไรแบบนี้ ไม่มีที่ยืนใน
ต่างคนต่างมีแฟนไหมตอนนั้นน่ะ
ไม่มี
แจงโสดนะ
โสดแล้วแจ๊ดอ่ะ
โสดเหมือนกันคุยไปคุยมาคุยไปคุยมามีความรู้สึก ผมไม่เข้าใจว่ามันมีมวลสารอะไรเข้ามาในตัวผมอะ นั่งคิดว่า เออว่ะถ้าสมมุติว่า มีแฟนแบบนี้ ที่เป็นเพื่อนกันด้วย เราก็คงไม่เหงานะแต่ถ้าเรา มีแฟนที่เป็นเพื่อนเท่ากับเรามีเพื่อนด้วยผมคิดไปขนาดนี้เลยนะพี่แต่ไม่ได้คิดว่าจะเป็นมันทีแรกอะแต่ก็คิดนิดหน่อยนึง
วันนั้นขายตรงเลย
หน่อยนึงหน่อย
อะไรนะวันนั้นอะไรนะ
หน่อยนึง
ขายตรง
ขายตรงเลยวันนั้นขายตรงเลย
เวลาพูดเรื่องหน้ากูยังไม่แทรกอะไรเข้าไปเลย แบ่งเฟกใครเฟกมันที่แรงชัดจะเต็มจัดใส่เลยแจง เอาจริงนะเว้ยตอนนี้กูยังไม่มีแฟนเป็นแฟนกันไหม
นี่
แล้วนึกถึงอารมณ์ไหมเนี่ยนึกถึงอารมณ์ลุ้นไหม วางไว้แล้วก็แบบ รอลุ้นข้อความไปตั้งนานสุดท้ายมันตอบกับว่า มึงเมาแล้วไปนอนเถอะ
พอ 4-5 เดือนที่แบบเริ่มดูกันมาอย่างเงี้ยเราได้แบบพูฟเขาว่าแบบว่าเขาจริงๆ
เขามีคุณ
คือเขาค่อนข้าง contrast กับตัวเขาอ่ะนิสัย
contrast กับตัวเขา
ใช่ จริงๆนึกว่าเขาเป็นคนเลวร้ายมากซึ่งคนทั้งบ้านนั้นก็คิดอย่างนั้น
ที่บ้านคิดยังไงที่บ้านคิดยังไง
ที่บ้านเกลียดมากเลยค่ะตอนแรก
ตอนแรก
ใช่เพราะว่า
ไม่มีอะไรดีเลยมา
ปีหนึ่งที่รู้จักกันนะคะเขาจะมารับแล้วก็เที่ยวเสร็จแล้วก็กลับมาส่งเขาจะไม่มีย่างเท้าเข้ามาสวัสดีคนในบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่มั่นใจไง
เขาเกลียดมากเลย
ด้วยความที่บ้านเขามันเหมือนบ้านใส่ทองที่มีความรู้สึกว่าถ้าเราเข้าไปมันจะเหมือนในละครทันทีแบบแม่ยายลูกเกลียดลูกเขยหรืออะไรอย่างเงี้ย
คิดมากไปเอง
ก็คิดมากอะพี่เรามีเพราะเราคือเราอะเราเป็นคนแบบเนี้ย การแต่งตัวของเรามันก็แบบเนี้ยซึ่งผู้ใหญ่ไม่น่าจะเข้าใจอะสักอย่างเงี้ยระเบิดหูเอาว่าวันนี้ลองเข้าไปเลย
แล้วเป็นไง
แล้ววันนั้นเข้าไปทั้งที่แบบ กางเกงขาสั้นยีนตัดขาเสื้อกล้าม
โอ้โห
ก็ใส่แว่นแบบ แว่นสีขาว
ใหญ่
คือก็ยังคงคอนเซปต์เราอยู่
ใช่เป็นสไตล์เราอยู่อะ
เอาอย่างนั้นแหละ
แว่นสีขาวใหญ่ๆ
ที่นางมั่นใจเลยว่าแว่นเนี้ยมันหล่อสำหรับ
มั่นใจ
แว่น
เขามาก
แว่นออกงานเลยนะ
แม่ชอบแน่
นึกในใจคิดไว้แล้ว ถ้าเราไปแบบเรียบร้อยไม่ใช่กูแน่แล้วกูต้องใช้ชีวิตแบบนั้นไปตลอดแน่ถ้าคุยกับเขา สวัสดีครับแม่ครับครับสวัสดีครับคุณน้าสวัสดีนะครับ แจงเป็นยังไงบ้าง ถ้ากูทำอย่างนี้วันแรกกูต้องทำตลอดชีวิตกูแน่ๆ
ไม่ใช่
ไม่ใช่วางแผนไว้ได้แล้วกูต้องเป็นตัวกูมากที่สุด สวัสดีครับสวัสดีครับผม กับแว่ใหญ่เสื้อกล้ามตักไปเลยสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมทุกคนถามมาควับแบบ หันไปแม่สวัสดีครับ ผมโชคดีอย่างที่ว่า จริงๆแม่ยายผมก็พยายามทำตัวเป็นเรียบร้อยดึงๆแรกๆจริงๆแล้วก็คือเหมือนผมเนี่ย เอานี่เรื่องจริงแกก็กินเมาขี้เมาเหมือนผมอะ
ใจเย็น
ไม่มาว่า ไม่ต้องถ้ามึงพูดเรื่องกูขนาดนี้กูไม่สนใจเลยแล้ว
จัดมาจัดมา
แกก็กินเมาเขานั่งกับผมเลยสองคนเลยอ่ะแม่พูดจากจริงใจนะไม่ได้อะไรเลยก็เห็นว่าพี่แจ๊ดเป็นคนขยันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็จนวันนั้นก็เหมือนวันนั้นเป็นวันที่ คุยเรื่องแต่งงานพอดีนะแล้วก็อีกวันหนึ่งก็พ่อกับแม่ผมก็
มาคุยด้วย
คุยกัน
ไม่หลังจากตอนนั้นน่ะแม่เขาไม่ได้เคยได้เห็นแจ๊ดเพราะว่าเราไม่เคยได้เข้ามาคุกคีแล้ววันนั้นคุยอะไรไม่รู้อ่ะแล้วแจ๊ดก็บอกว่าแจ๊ดง่วงนอนแม่ก็เลยให้ขึ้นไปนอนข้างบน แล้วหลังจากนั้นน่ะแจ๊ดก็ไม่กลับบ้านอีกเลย แจ๊ดก็อยู่บ้านแจงเลย
ใช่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 วันที่
ใช่
จะแต่งวันที่คุยกันแล้วว่าโอเคเราจะมีงานแต่งกันนะ
คุย แล้วเขาถึงได้เห็นว่าแจ๊ดไปทำงานการทำงานของเขาเป็นยังไงคือไปเช้ากับดึกไปเช้ากับดึกทุกวันทุกวันทุกวันเขาก็เลยเห็นถึงความขยันเพราะทุกวันนี้แม่ตังก็ยังทำงานอยู่ซึ่งเขาชอบคนขยัน
เป็นยังไง
จากแม่ยายไม่ชอบอ่ะเชื่อไหมว่าผมทำอะไรไม่ผิดเลยเอานี้จริงๆผมจะทะเลาะกับแจงเรื่องอะไรก็แล้วแต่
ตอนเนี้ย
คุณแม่ยายเข้าข้าง
ผมไม่ผิด
แจ๊ด
สุดยอด
แจงโดนจริงๆนี่เรื่องจริง
เห รอ
ด่าผัวให้มันน้อยๆหน่อยเนี่ยมันทำงานหนักอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
สุดยอด
แต่เขามีมุมสวีท
มีมุมสวีทนะฮะ
ตอนครบรอบ5 ปีครบรอบแต่งงาน5
ครับผม
ปี
สวีทเลยฮะเห็นว่าเกือบจะร้องไห้เลยนะพี่แจงเนี่ย
ทำไมอ่ะ
จริงๆวันนั้นนะทุกวันศุกร์เราตั้งกฎไว้ว่าเราจะซ้อมวงแล้ววันนั้นน่ะมันตรงกับวันครบรอบแต่งงานตังก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้างั้นน่ะเลื่อนเป็นอาทิตย์หน้าได้ไหมเพราะอาทิตย์หน้าก็หยุดทั้งอาทิตย์เพราะหน้าฝนเนี่ยค่ะแจ๊เลยบอกว่าเฮ้ยไม่ได้นัดเด็กไว้แล้วมึงให้กูเลื่อนวันครบรอบแต่งงานเพื่อมึงจะไป
ซ้อมวง
ซ้อมดนตรีแล้วเราก็เงียบไปแล้วก็บอกว่าโอเคถ้างั้นกูออกไปกินข้าวกับเพื่อนนะ
เวลามันงอน มันจะไม่พูดถามคำมันจะตอบคำ
เราจะรู้เลย
แล้วมัน แล้วแมทสำคัญที่สุดคือมันไปปิดไฟอยู่ในห้อง แล้วนอนอยู่ในที่มืดๆให้เรารู้สึกในบรรยากาศตอนที่เราอาบน้ำแล้วขึ้นไปแต่งตัวมันอึมครึมแบบ ให้มันแบบพี่หนอกไหมมันเหมือนมันแรงกดดันแบบไม่ต้องพูดอ่ะทุกคนมีสัญชาตญาณเหมือนกันหมดเวลารู้สึกว่าอีกคนเนี่ยมันจะแบบ
ไม่ปกติ
มันไม่ปกติจะอยากคุยเป็นพิเศษทั้งที่เป็นคนไม่ค่อยคุยอะไร เล็บสวยดีกว่าไปทำไหนมาทั้งที่ไม่เคยถามหรอก ไม่เคยถาม
แต่ว่าเราเซตอะไรไว้เราเซตไว้ใช่ไหม
เซตไว้แล้วเรียบร้อย
เซตไว้แล้วเรียบร้อย
ซึ่งเราก็ถามเขาเรียกว่า แฟนของน้องเขาอะน้องชายเขาอะก็จะรู้เรื่องเขาว่าเขาอยากได้อะไร ผมก็โทรหาน้องคนนี้เฮ้ยนัทพี่แจงมันอยากได้อะไรบ้างวะตอนเนี้ย เอาพี่แจงเขาอยากได้นี่พี่กระเป๋านี่เลยนี่ ส่งไลน์ตรงนี้เท่าไหร่ถึงนี่เสร็จปุ๊บโทรหาเพื่อนเพื่อนแจงอีกทีนึงฮัลโหลเอ็ม โอเคนะเดี๋ยวมึงพาไปเที่ยวนี่นะ เฮ้ยมีตังค์มีตังค์กูยืมสัก
ยังไม่ติดเขาอีก
อันนี้เพื่อนเรายืมตังค์เพื่อนมันเพราะเพื่อนเขาเนี่ยปล่อยกู้ด้วย
อ๋อ อ๋อ
เพื่อนเขาเป็นกระเทยแต่เป็นกระเทยขี้เหนียวมาก
ก่อนหน้านั้นน่ะจังอาจจะไปซื้อกระเป๋าที่จังอยากได้อยู่แล้วถือเงินไปเลย เอาเงินเลยว่าจะไปซื้อแล้วถึงหน้าร้านแล้วพี่เชื่อป่ะ แม่งส่งข้อความมาแจงเนี่ย โอนยอดนี้ให้หน่อยดิยอดสุดท้ายแล้ว 70,000 กว่าไอ้นั่นค่ากระเป๋ากูหมดเลยแล้วพี่เอาใจฟิลบ้าแบบ กูก็อยากได้แค่อย่างเดียวแล้วมึงส่งข้อความนั้นมาตอนที่กูอยู่ในช็อปแล้วกูก็ไม่พูดอะไรแล้วกูก็
ขำเมีย
แล้วกูก็หันหลังแล้วกูก็เดินออกไปกสิกรโอนเงิน หมดแล้วไปนัดกันบ้าง
โอ้เซ็งเลยอ่ะ
มันถึงรู้ไงว่าหนูอยากได้กระเป๋าอะไร
มีคลิปให้ดูไปดูคลิปดีกว่า
เพราะว่าเมียบอกว่าเกลียดคลิปนี้มากเลย
ไปดูคลิปกันครับไป
มึงไปเอารถออกมาให้เปลืองน้ำมันทำไมเนี่ย
24 สิงหาคมรอบแต่งงานรักเมียนะ
ไปจะทิ้งก็ทิ้งไม่สนใจนี่แหละอาการหัวร้อน เชิญไปหลอกคนอื่นต่อกันนา skill ยังฉันในสายตามองว่ายังไม่เข็ด ตั้งใจแต่งงาน สุดท้ายไม่ได้ เธอนี่แหละอาการหัวร้อน
เป็นนาทีทั้งคลิปดูแล้วน่ารำคาญมากเลย
โหนึกว่าพ่อเป็นทาซานเสียงสูงอ่ะ
หนูก็มีหน้าที่ไปนั่งรอมาร์คสาหร่าย4 ชั่วโมงกู5 วันแม่งมาร์คสาหร่ายครึ่งวันกูก็หมดแล้วอะ
หลานผมแท้ๆมันก็มาทำหน้าเหมือนกันนะ โหพี่แจ๊คนี่ผ่าตัดหรือเปล่าเนี่ย